ตอบคำถามน้องคนสวยนะคะ น้องถามว่าพี่เอ๋คะ ปกติเวลาทะเลาะ ทะเลาะกัน ทะเลาะกับแฟนเนี่ย เราสองคนไม่เคยใช้คำพูดแรงๆกันเลย แต่ก่อนหน้าเขาใช้คำพูดที่หนูคิดว่ามันแรงนะคะ ต่อหน้าลูก หนูเงียบมาสองวันแล้ว หนูควรทำไงต่อดี อ่า พี่จะตอบในมุมของพี่แล้วกันเนาะ เพราะว่า อย่างที่พี่บอกทุกคลิปนะคะว่าพี่ไม่สามารถตัดสินใจ ตัดสินคู่ของคนอื่นได้นะคะ ว่าควรจะอยู่หรือจะไปหรือว่าควรจะทำยังไง แต่พี่จะใช้คำถามที่หนูถามเนี่ย เป็นความคิดของของตัวพี่เอง ที่จะตอบออกไปนะคะ ถ้าพี่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เหมือนหนูเนี่ย ตอนแรกเราไม่เคยมีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันเวลาทะเลาะกันเถียงกันก็จะเป็นคำพูดที่ดี แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขามีคำพูดที่แรง ที่แรงมากขึ้นกว่าปกติออกมาเนี่ย ถ้าเป็นพี่เนี่ย พี่จะทำยังไง อืม ถ้าเป็นพี่นะคะ พี่จะรู้สึกสงสัยแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมที่ รุนแรงขึ้น มีคำพูดที่แรงขึ้น ทำไมเขา อ่า ไม่รู้สึกเกรงใจเราเหมือนเมื่อก่อน หรือ จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้ ก่อนหน้านี้เขาเขาฝืน เขากำลังแสดงอะไรที่มัน รู้สึกว่า อ่า รู้สึกว่าแสดงสิ่งดีๆออกมาให้พี่เห็นให้พี่ยอมรับในตัวเขา รักเขาทำให้พี่อะรักเขา แต่ตอนเนี้ย นิสัยเขาอะที่แท้จริงกำลังจะออกมาหรือเปล่า ถ้าเป็นพี่นะคะ ถ้าพี่เจอเหตุการณ์แบบนี้พี่จะคิดแบบนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วนิสัยเขาอะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เป็นคนที่พูดแรงๆ เป็นคนที่ ไม่ให้เกียรติหรือเปล่า ถ้าเป็นพี่พี่คิดแบบนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาหมดใจหรือมีคนอื่น มันเลยทำให้คำพูดบางคำพูดเนี่ยออกมาโดยที่เขาไม่ได้คิด และไตร่ตรองให้ดีที่จะพูดออกมาว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกยังไง ถ้าเป็นพี่พี่คิดแบบนี้นะคะ สองอย่าง หนึ่ง นิสัยเขาที่แท้จริงเริ่มออกหรือเปล่า หรือสอง เขากำลังมีคนอื่นหรือเปล่า และพี่ก็จะสังเกตเขาไปเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นแบบไหน ส่วนน้องต้องไปสังเกตเอาเองนะคะว่า เขาน่าจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวน้องนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องอยู่กับเขา แต่ยังไงก็อย่าลืมคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ มีอะไรคุยกันด้วยเหตุผล เขาเปลี่ยนไปตรงไหนอะไรแบบไหน เราคุยกับเขาคุยด้วยเหตุผล อย่าคุยด้วยอารมณ์นะคะ ไม่งั้นไม่จบ